ดังนั้นนะครับรถกลุ่ม Isuzu นะครับในโฉมที่ผมบอกไปนะตั้งแต่ปี ศูนย์แปด จนไปถึงปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยสำหรับใครที่ติดแบล็คลิสต์นะครับในกรณีนะครับที่ไม่ใช่คืนรถเน้นย้ำนะครับที่ไม่ใช่คืนรถอาจจะติดบัตรนะครับติดเคสคนค้ำนะครับสามารถซื้อได้แน่นอนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ตามปกติเลยนะครับสำหรับ rate ที่ผมบอกไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับรถกระบะนะครับแคป ปี ศูนย์เก้า ถึงปี สิบเอ็ด นะครับที่มีการปรับลดราคามานะครับช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเพราะว่าคลิปแบบนี้คอนเทนต์นี้นะครับผมก็จะจัดทำเนาะ ทุกปีนะครับในช่วงต้นปีของทุกปีเลยนะครับจะได้รู้นะครับว่าราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามีราคากลางหรือว่าราคาจัดไฟแนนซ์ราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามียี่ห้อไหนรุ่นไหนบ้างครับโดยคันแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือ Isuzu D-Max นะครับในโฉม D-Max นะครับถ้าเป็นแคปตั้งแต่ปี ศูนย์แปด จนไปถึง สิบเอ็ด เนี่ยเรียกว่ามีการปรับลดราคาแบบรุนแรงมากพอสมควรนะถ้าเปรียบเทียบกับ แบรนด์ข้างเคียงกันกับ Toyota นะครับ D-Max เนี่ยมีการปรับราคาลงมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับอย่าง D-Max Gold Series นะครับปี ศูนย์แปด เนี่ยถ้าเป็นแคปเนาะ เอส แอล เอ็กซ์ ในปีที่แล้วนะครับยังมีราคาขายอยู่ที่ สองแสน ปลายๆหรือว่า สามแสน ลบนั่นเองนะครับก็อยู่ราคานั้นเลยแต่ปัจจุบันนี้นะครับราคา D-Max นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ Gold Series ปี ศูนย์แปด เนี่ยขายกันอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่น บวกลบเท่านั้นเองนะครับโดยบางคันเนี่ยสภาพสวยๆหน่อยก็ สองแสนห้าหมื่น นิดๆนะครับบวกนิดหน่อยบางคันสภาพแย่หน่อยก็ สองแสนห้าหมื่น ลบนะครับอาจจะอยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่น สองแสนสี่หมื่น นะครับถือว่าลดลงมาพอสมควรแต่ข้อดีนะครับเรทการจัดไฟแนนซ์นะครับยังถือว่ายังได้สูงอยู่นะครับยังจัดไฟแนนซ์ในเรทราคาเก่าอยู่นะครับอยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น สองแสนแปดหมื่น แถวๆนี้นะครับอยู่ที่เครดิตด้วยแต่โดยรวมแล้วนะครับก็ยังถือว่าเป็นรถที่ซื้อใช้งานค่อนข้างคุ้มเนื่องจากว่าเครดิตดีนะครับสามารถจัดเงินเหลือได้ สี่ห้าหมื่น เลยนะครับหรือใครนะครับที่ติดแบ็คลิสต์นะครับในกรณีที่ไม่ได้คืนรถนะเน้นย้ำนะครับกรณีที่ไม่ได้คืนรถนะครับติดแบ็คลิสต์ในกรณีอื่นๆเนี่ยสามารถจัดได้นะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับในโฉมแบบนี้นะครับ D-Max Gold Series ปี ศูนย์แปด ถัดมานะครับก็จะเป็นปี ศูนย์เก้า นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็คือไล่ง่ายๆนะตั้งแต่ไทเทเนียมนะครับจนไปถึง X Series โฉมแรกนะครับหรือว่าเป็นโฉมสุดท้ายเจนนี้ละกันนะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New ด้วยปี ศูนย์เก้า นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับไทเทเนียมเนี่ยจากราคาขาย สามแสน นะครับบวกลบปัจจุบันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ สองแสน ปลายเท่านั้นเองแต่ว่ายอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับยังถือว่ายังจัดไฟแนนซ์ได้สูงอยู่ก็อย่างที่บอกนะครับด้วยความที่ว่าเป็นแบรนด์ Isuzu นะครับการจัดไฟแนนซ์เนี่ย rate การจัดไฟแนนซ์มันยังได้สูงอยู่ สำหรับใครนะครับเครดิตดีนะครับจัดเหลือๆนะครับท่วมแน่นอนนะครับเงินเหลือไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แน่นอนนะครับเคสแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมอีกเช่นกันนะสำหรับพวก D-Max Titanium ครับมาดูโฉมสุดท้ายนะครับ D-Max เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ X Series ปี สองพันสิบเอ็ด กันนะครับอย่างคันนี้นะครับราคาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยขาย สามแสน กลางเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ราคา สามแสน บวกลบเท่านั้นเองนะครับถือว่าลดลงมาโอ้โหเยอะนะครับ ห้าหมื่น เป็นอย่างต่ำนะครับจากราคาขายเมื่อปีที่แล้วนะครับปัจจุบันนี้อย่างที่บอกนะครับมีการปรับราคาลงมานะครับเหลือแค่ สามแสน นะครับบวกลบนะครับบางคันสภาพสวยๆก็สามต้นยังเห็นอยู่นะครับสภาพแย่หน่อยนะครับก็สองแปด สองเก้าก็แล้วแต่นะว่าเราจะเจอในสภาพไหนแต่อีกเช่นกันนะครับก็คือรถนะครับถ้าเป็นแบรนด์จาก Isuzu นะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยใครเครดิตดีจัดท่วมแน่นอนนะครับอย่าง X Series นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหรือว่า เอส แอล เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับมันยังมียอดจัดไฟแนนซ์สูงอยู่นะครับโดยจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น สามแสนแปดหมื่น นะครับล่าสุดที่เช็คไปเนี่ยได้แน่ๆสามสิบห้า สามสิบหกได้ถึงแน่นอนนะครับสำหรับคนเครดิตดีดังนั้นนะครับรถกลุ่ม Isuzu นะครับในโฉมที่ผมบอกไปนะตั้งแต่ปี ศูนย์แปด จนไปถึงปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยสำหรับใครที่ติดแบล็คลิสต์นะครับในกรณีนะครับที่ไม่ใช่คืนรถเน้นย้ำนะครับที่ไม่ใช่คืนรถอาจจะติดบัตรนะครับติดเคสคนค้ำนะครับสามารถซื้อได้แน่นอนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ตามปกติเลยนะครับสำหรับ rate ที่ผมบอกไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำนะครับที่เอื้อนะครับต่อการจัดไฟแนนซ์เป็นอย่างยิ่งนะสำหรับ Isuzu ถัดมานะครับก็จะเป็น Toyota นะครับ Vigo ในโฉมปี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง นะครับโดยโฉม ศูนย์แปด ผมเคยรีวิวไปแล้วคันหนึ่งนะครับ ปลายปีนะครับปลายปี ศูนย์แปด เนี่ยมันก็เปิดแคปได้นะตอนแรกผมเข้าใจว่าปี ศูนย์เก้า เท่านั้นนะครับที่เป็น Vigo เนี่ยมันถึงจะเปิดแคปได้แต่นะครับมันก็จะมี ศูนย์แปด ปลายปีนะครับที่ยังเปิดแคปได้อยู่ผมเคยรีวิวไปแล้วอย่างที่บอกนะครับราคาขาย สองแสน กลางเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นปี ศูนย์แปด นะครับแต่ว่าปกติเนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับถ้านับเป็นเปิดแคปได้ราคาคือสามบวกหมดเลยล่าสุดนะครับเมื่อต้นปีมีการปรับราคาลงมานะโดยเฉพาะปี ศูนย์เก้า นะครับ สิบเนี่ยคือราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามแสนละ สามแสนลบละนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปี สิบเอ็ด เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณสามต้นอยู่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม นะครับก็แล้วแต่สภาพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างปี ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ เนี่ยราคานะครับตอนนี้อยู่ที่ สองแสน ปลายเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็น ศูนย์แปด ก็อยู่ประมาณ สองห้า สองหก สองเจ็ด นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ ราคาก็อยู่ประมาณ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ถึง สามสิบ นะครับก็อยู่ที่สภาพตัวรถคันดังกล่าวนะครับแล้วก็แหล่งที่มาด้วยเนาะว่าสภาพเนี่ยสวยประมาณไหนนะครับมีตำหนิอะไรหรือเปล่าแต่โดยรวมแล้วนะครับวีโก้โฉมนี้นะครับยังเป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยความจุกจิกค่อนข้างน้อยอัตราเร่งดีกำลังเครื่องยนต์ดีถึกนะครับแล้วก็ค่อนข้างใช้ง่ายนะถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ทั่วไปนะครับสำหรับวีโก้บล็อกนี้นะเป็นอะไรที่นิยมมากๆพอสมควรแล้วก็มีกระแส ตอบรับค่อนข้างเยอะนะเวลาที่ผมทำคลิปรีวิวแต่ละคันไปนะสำหรับวีโก้แบบนี้ก็อยู่ใน rate ที่จัดไฟแนนซ์คล้ายๆ Isuzu เหมือนกันเนาะ rate การจัดไฟแนนซ์ได้สูงมากนะครับแต่ราคาเนี่ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับลงไม่เยอะอย่างที่ผมบอกไปนะครับอย่างยกตัวอย่างเนาะอย่างปี ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เนี่ยถ้าเป็นปีที่แล้วนะครับราคามันขายกันส่วนใหญ่เนี่ยสามแสนต้นสามเอ็ด สามสองอะไรเงี้ยนะครับปัจจุบันก็ลดลงมาแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับถือว่าลดมาไม่เยอะมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ D-Max ดังนั้นนะครับใครที่คิดจะหารถกระบะเอาไว้ใช้งานใน rate ปีประมาณนี้จัดไฟแนนซ์สบายๆเนี่ยวีโก้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับราคาขายเบานะครับราคายอดจัดไฟแนนซ์ยังสูงอยู่แล้วก็มันจะคล้ายๆกันกับ D-Max ตรงที่ว่าสำหรับใครนะครับที่ติดเครดิตในกรณีที่ไม่ได้คืนรถนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ปกติเลยดีไม่ดีมีจัดเงินเหลือด้วยนะครับแต่อาจจะเหลือไม่มากเท่ากับ D-Max เท่านั้นเองเนื่องจากราคาขายกับราคาจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันยังสูสีกันอยู่นะครับมันมีส่วนต่างอยู่ประมาณ สามสี่ หมื่นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็น D-Max เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยห้าหมื่นมีแน่นอนนะครับในโฉมปีรุ่นที่ผมบอกไปดังนั้นนะครับใครที่มองหากระบะเอาไปใช้งานนะครับแบรนด์ชั้นนำแล้วด้วยปีที่ไม่เก่ามากนะครับ วีโก้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ตอบโจทย์พอสมควรเลยครับถัดมานะครับก็จะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับในโฉม ศูนย์เก้าถึงหนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่า เป็นอะไรที่ได้รับกระแสนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากได้รถปีค่อนข้างใหม่และนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ตามระบบเลยนะครับยอดจัดยังได้อยู่และอีกอย่างหนึ่งราคาถูกมากถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ชั้นนำนะครับโดยยกตัวอย่างนะครับถ้า เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับในโฉมแคปยกสูงนะยกตัวอย่างนะครับแคปยกสูงเนี่ยถ้าเป็น Vigo แคปยกสูง Prerunner เนี่ยนะครับในปีเดียวกันอย่างปี ศูนย์เก้าเนี่ยครับ Prerunner ยังขายอยู่ที่ประมาณ สองแสน ไปปลายถึง สามแสน เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ ตอนนี้ราคานะครับส่วนใหญ่อยู่ประมาณ สองแสนต้นนะครับหรือว่า สองแสน บวกลบนั่นเองนะครับโดยคันนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยทางช่องตำรารถก็เพิ่งมีรีวิวไปไม่นานนี้นะครับโดยราคาขายอยู่ที่ประมาณแสนแปดก็ถือว่ามันถูกกว่าราคาตลาดพอสมควรนะครับและยอดจัดที่เช็คไปล่าสุดนะครับ สองแสนสามหมื่น นะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับถือว่าได้ยอดจัดสูงมากๆถ้าเปรียบเทียบกับราคาขายปกตินะครับดังนั้นนะครับมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งยี่ห้อที่มีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในตลาดรถมือสองนะครับถ้าเป็นรถกระบะในปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากในปีใหม่สมรรถนะโอเคนะครับราคาค่อนข้างถูกยิ่งเป็นตัวเตี้ยนะครับโอ้โหผมบอกได้เลยนะครับราคาแสนกลางเท่านั้นนะครับแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหกไม่เกินนั้นแน่นอนนะครับถ้าเป็นแคปเตี้ยนะครับในปีใหม่ๆแบบนี้เลยศูนย์เก้านะครับประมาณนี้นะครับดังนั้นนะครับใครที่มองหากระบะนะครับเป็นแบรนด์ตัวเลือกเนาะเอาไว้ใช้งานนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าราคาขายของเขาเนี่ยมันไม่หนีกันเท่าไหร่นะถ้าเปรียบเทียบจากปีศูนย์เก้านะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยคือราคาหนีกันไม่เยอะนะครับหลักหมื่นนิดหน่อยนะครับดังนั้นนะมันจะเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมนะครับอย่างที่บอกไปราคาถูกไฟแนนซ์ยังจัดได้เกินอยู่นะครับสำหรับคนเครดิตดีเนาะก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ ครับถัดมานะครับ Ford Ranger นะครับในโฉม ศูนย์เก้า นะครับถึง หนึ่งหนึ่ง คือโฉมนี้นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นบล็อกเดียวกับเอ่อ Mazda บี ที ห้าสิบ แหละนะครับเครื่องยนต์ทุกอย่างแทบจะเป็นตัวเดียวกันหมดยกเว้นยี่ห้อรถนะครับแค่นั้นเองนอกนั้นใช้ตัวเดียวกันหมดเลยนะฮะก็ขอไม่พูดเยอะนะครับเอาเป็นว่า ราคานะครับของตัว Mazda เท่าไหร่นะครับ Ford ก็เท่ากันนะครับอาจจะต่างกันแค่ หลักพันถึง หมื่น นะครับไม่เกินนั้นแน่นอนบางคันถ้าสวยกว่าอาจจะแพงกว่า Mazda ก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่ที่สภาพคันดังกล่าวด้วยว่าราคาเนี่ยกับสภาพเนี่ยมันประมาณไหนเนาะไม่ใช่จะเอาไปอิงว่าเออเฮ้ย Mazda มันขายเท่านี้ Ford ก็ต้องเท่านี้หรือถูกกว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นบล็อกเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดค่าสัมประสิทธิ์ทางไฟแนนซ์เนี่ยรู้สึกว่าทางไฟแนนซ์เนี่ยจะจัดของ Ford เนี่ยได้ถูกกว่า Mazda เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าใครไม่ซีเรียสเรื่องแบบนี้นะครับก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับเรียกว่าจะเป็นบล็อกเดียวกันอยู่แล้วเนาะสำหรับ Mazda ตัวนี้นะกับ Ford Ranger ตัวนี้นะครับก็ตามนั้นละกันนะครับถือว่าเป็นแบรนด์ทางเลือกละกันนะครับสำหรับ Ford Ranger ในโฉมนี้ครับถัดมานะครับก็ขอพูดรวมๆแล้วกันนะครับ Nissan Navara กับ Mitsubishi นะครับ Triton ในโฉม ศูนย์เก้าถึงหนึ่งหนึ่ง นะครับขอยกตัวอย่างอย่างนิสสันก่อนนะครับนิสสันนะครับถ้าเป็นแคปเตี้ยธรรมดานะครับตอนนี้ถ้าปีอ๋อหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยล่าสุดผมเคยรีวิวไปนะครับ สองแสน ต้นๆถึง สองแสน กลางเท่านั้นเองนะครับหรือว่า สองแสน กลางบวกลบแล้วกันอยู่ที่สภาพนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างถูกนะครับเพราะว่าปีนะครับได้ใหม่มากๆนะปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าราคาขายเนี่ยขายแค่ สองแสน กลางเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเป็นตัวยกสูงนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ สามแสน ต้นนะครับถ้าเป็นนาวาร่าในโฉมปีสิบเอ็ดแต่ถ้าเกิดแคปเตี้ยธรรมดานะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สองแสน กลางบวกลบก็ขึ้นอยู่กับสภาพของตัวรถด้วยครับส่วนทางด้าน Mitsubishi Triton นะครับก็เงื่อนไขใกล้เคียงกันนะครับกับตัวนิสสันนาวาร่านะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับราคาพอๆกันเลยนะครับ สองแสน กลางบวกลบเท่านั้นเองนะครับในปี ศูนย์เก้า นะแต่ถ้าเกิดเป็นปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเหมือนว่าราคานะครับจะแรงกว่านาวาร่านิดหน่อยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับราคาหน้าร้านนะครับหรือว่าราคากลางที่มีการปรับมาแล้วนะครับรวมไปถึงราคาจัดไฟแนนซ์เนาะสำหรับต้นปี หกหก นี้นะครับก็อาจจะครบถ้วนบ้างไม่ครบถ้วนบ้างนะครับแต่ก็พยายามหามาเต็มที่แล้วนะครับในหลาย ๆ พื้นที่เนาะที่มีการปรับราคามาเรียกว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกพื้นที่ที่ผมไปรีวิวแล้วนะครับสำหรับราคาแบบนี้เนาะดังนั้นนะครับใครนะครับที่คิดจะซื้อรถนะครับประเภทแบบนี้นะครับก็ลองโทรมาปรึกษาทางช่องตำรารถได้นะครับไม่ใช่ว่าเห็นคลิปจากทางช่องตำรารถแล้วจะไปเหมารวมว่าทุกร้านต้องขายราคานี้ไม่ใช่นะเพราะว่าต้นทุนของแต่ละคันนะครับแต่ละร้านนะไม่เหมือนกันนะแล้วก็แหล่งที่มาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับดังนั้นก็อย่าไปเหมารวมนะครับก็เอาเป็นว่าดูเป็นกลางแล้วกันใจเป็นกลางเนาะถ้าเกิดเห็นร้านข้างบ้านนะครับมีการขายแบบราคาเก่าอยู่ก็ลองไปยับยับถามดูนะครับว่าลดได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับถ้าเขาไม่ให้ส่วนลดก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็มองดูที่อื่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าการซื้อรถแต่ละคันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจบเลยนะครับมันก็ต้องมีค่า maintenance ตามมาอีกทีนึงนะครับดังนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็เลือกอย่างระมัดระวังเนาะในการเลือกซื้อรถมือสองนะครับถ้ายังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ